ก็ พบกับนายแว่นลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับที่ หาหุ้นนะครับที่แยกตามอันดับอุตสาหกรรมต่างๆนะเพราะว่ามีเพื่อนถามมานะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมทำคลิปก็คือจริงๆมันไม่ยากเข้าวิธีก็คือเข้าไปที่ settrade.com นะทำแบบสั้นๆเลยนะครับ สมมุติว่า เราต้องการจะเอาหุ้นกลุ่มอะไรดี กลุ่มโรงพยาบาลแล้วกันเนาะ BDMS BDMS นะเราพิมพ์ชื่อหุ้นที่ตรงย่องนี้ก่อนก็จะขึ้นมาใช่ไหมครับ BDMS กรุงเทพดุสิตเวชการนะครับ ทีเนี้ย เราต้องการจะรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรแยกตาม PE เราอยากจะ เนี่ยตรงเนี้ยพอเราคลิกเข้ามาที่อันดับอุตสาหกรรมตรงนี้นะ มันก็จะมีหุ้นต่างๆ ทีเนี้ย เราเลือกตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือก จัดอันดับตาม PE PE จากน้อยไปมาก เราต้องการหาหุ้นที่ PE ต่ำใช่ไหมเรากด go นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาว่าหุ้นโรงพยาบาล PE ต่ำที่สุดคือ AC ASC NTV รองลงมานะ แล้วก็ VIH EKS อะไรพวกนี้เขาก็จะเรียงลำดับมาให้แบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าผมต้องการหา dividend นะครับ เรียงลำดับตาม dividend นะผมก็คลิกไปที่ dividend go ก็จากมากไปน้อยนะ dividend เราชอบมากๆทำไม ครับ RJS ตอนนี้ dividend อยู่ที่ 5.12% นะครับ นี่เขาเรียงมาให้นะ ของ Settrade ใช้ฟรีนะครับ EKS 4.79 SBS 4.0 NTV 3.67 WPH 3.55 นะทีนี้ถ้าผมอยากต้องการเรียงตามอะไรอีกอะ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงในวันนะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ ปริมาณ ซื้อขายมูลค่า Market Cap ที่ผมชอบใช้ คือถ้าเราเป็น VI เราก็จะดูอย่างเงี้ย Market Cap เป็นยังไง ให้เรียงจากน้อยไปมากนะเราอยากจะรู้ว่าโรงพยาบาลตัวที่เล็กที่สุดตอนนี้คือ WPH นะครับ มี Market Cap ที่ 900 กว่าล้านเองนะPBV 1.17 แต่ PE นี่สูงลิ่วเลยนะครับ 166 อะไรแบบนี้วิธีการก็ง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็ เอา ประมาณนี้นะจบคลิปดื้อๆเท่านี้แหละนะครับ ก็คือวิธีการที่จะจัดลำดับหุ้นนะครับ ตามกลุ่มอุตสาหกรรม ถ้าสมมติว่าเราอยากจะรู้กลุ่มอุตสาหกรรมอื่นนะ ก็ เริ่มต้นใส่หุ้นไปก่อนผมทำให้อีกทีนึงก็ได้BEM สมมติ BEM นะครับ แล้วก็คลิกไปที่อันดับอุตสาหกรรมนะครับก็จะโชว์หุ้นในกลุ่มนี้กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับพวกโลจิสติกขนส่งทั้งหมดนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเรียงลำดับตาม PE นะครับ จากน้อยไปมากเราก็กดปุ๊บBEM อยู่ที่อันดับ 20 อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ยากนะครับ จบแค่นี้นะครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะ ผม ทำเป็นคลิปแบบนี้ให้จะได้ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ